ติดโอ้โหงูงูตัวน้องโอ้ โอ้ย
ของจริงของแท้
งู โอ้ เออไปนี่มีนะลุง
มาหาลูกหาเต้าได้
พูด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 
ไว้ใช้นั่น
ไปไป
เออไปไปฉันอ๋อโอ้ โอ้ตาย อ่าคือ อ่าห้องมันกว้างมันห้อมสิกับบ่มีปัญหาอย่างที่บัดหำมงนี่
บ่
บ่มีเนาะโอเคกั้นใจอยู่ ยันเขาไอ้ช่างเพิ่นจักว่า อ่าสิจมเมื่อยว่ายันบ่ลงหลอกลงร้อนอหย่างมันจักว่า อ่ามันสิสไตล์ไปสิเฮือนน่ะ
เอ
อ่า
อ เออลุดบัดนี้ลุดเออคันว่าลงก็ได้ลุดก็ได้
อ่า หน้าลาง และชุมเจ้าก็เฮ็ดได้เนาะสิเนาะ
ได้
อ่านี่นี่เพิ่น
เออ
โอ้ไปเพื่อนช่างเลย อ่าโถเนาะอ่าไอ้สร้างเพิ่นว่า แปดมื้อฮอดแปดมื้อบ่น้องแววตาเนาะ
ยันมาฮอดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งยามมอจอจันสิแล้วแหละ
โอ้ย เจ้าพนันกันได้ไดเจ้าเว้ามื้อนั้นว่าสร้างเพิ่นว่าแปดมื้อแปดมื้อนะเพิ่นว่าอยู่ สี่มื้อนี้บ่บ่ยังได้สามมื้อ
นั่นสองสาม
เอาเด้อ บ่ได้ขึ้นมาสวรรค์นี่ แม่นสามมื้อนี้
สามมื้ออาทิตย์หนึ่งเนาะแต่
แม่นแม่น
เพิ่นว่า
แต่บ่เกินย่างซ่าหรือบ่เกินอีกมื้ออื่นพี่น้องเนาะโตขึ้นใส่ไม้อยู่นี่
มื้ออื่นแล้ว แต่ว่า
แล้ว
สังกะสีน่ะจักบ่ฮู้ว่าสิจักมื้อเพราะย้านมันยากที่ว่าของมันบ่ตรงกันเด้เนาะ
กา
แต่คือเขาว่าเฮ็ดเอาทางหลังเป็นแบบก็บ่ยาก
แม่นแม่น
เอาทางหลังเป็นแบบ
อ่านี่บาวต้าทำแบบว่าผู้เพิ่นเคยมุงเคยหยังอันนี้คือกันอยู่เพิ่นก็ว่า มันมันก็บ่แม่นเรื่องเรื่องยากปานใดหั้นนะ ถ้าว่าเฮาเฮ็ดให้มันยากมันก็ยากอยู่
แม่น
แต่ถามว่าผิดแบบผิดทรงบ่ผิดอีหลีเพราะว่าเฮือนบ่ได้สร้าง
แม่น ถ้าสาเวลาว่าเอาทางหลังเป็นแบบนี้งามมันก็ตรงเป๊ะเลยถ้าเอาทางหน้ามันก็เจ้ยแล้วทางหน้า
แม่น โดยเพราะว่า
มันก็สิบ่พออีก
อ่าอ่าห้องเฮือนนี่เฮาบ่ได้สร้างได้ถ้าถ้าสร้างนี่มันพอดี
อืม
อ่าอันนี้แหละบางคน อันนี้คือช่างโทรลมกับช่างเพิ่นเมื่อคืนนี้ยันว่าเพิ่นจับเพียกนอกเพียกในคือเว้านี่เนาะ แต่ว่ามันก็บ่มีปัญหาหยังมากมายดอกเพิ่นว่าถามเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะ
แก้ไขได้อยู่เนาะ
อ่า แม่นเรื่องเฮาย้านร้อนสังกะสีบ่เข้ากันอิหยังเฮาก็ผู้เฮาก็เคิงเอาหลังคาพุ่น
ถึงหลังคามันส่ำกัน
อ่าเคิงหลังคาให้มันส่ำกันอ่าใส่ไม้มันส่ำกันแล้วก็ได้ จังได๋สบายดีแล้วบ่
อ้าวยังอยู่ไหน
เอ้าเนาะ โอ
สบาย้ดีพี่น้องเอฟ
ยสบายดีสบายดี
ซีทุกท่าน
อ่าโทษจังได๋ซื้อมาต้อนเพิ่นบ่
แม่น
อืม
เย็นเย็นเฮ็ดเวียกเมื่อยๆตอนเว็น
อืมอืม ดีอยู่ซุมเจ้ามีแนวฝากในต้อนเพิ่นเนาะ ข่อยก็มีอยู่แต่ว่ามีกูแต่ว่าเจ้ามีแต่ข่อยก็สิเอาไว้มื้อหน้า
อ๋อได้เนาะหลายมื้อพี่น้องก็ยังโดนอยู่เพิ่นเฮ็ดนี่
เอาเนาะ อ่าซื้อมาโยพี่น้องเนาะเพราะว่าทาง
ถ้าเพิ่นขึ้นอ่านี่แล้วก็เราก็เตรียมตัวสังกะสีเนาะพี่น้อง
โดย โดยโดยเพราะว่า สังกะสีนี่
สังกะสีต้องสั่งมาก่อนเพิ่นแล้วมื้อหนึ่งเนาะมันจั่งมามื้อใหม่ก็เฮ็ดเลย
อืมแม่นเอาให้ อันตามทางเพิ่นแหละพอเพิ่นพร้อมว่าเออโอเคแล้วก็ให้เพิ่นไล่ให้แล้วก็
อ๋อ
อ่าเฮาก็สั่งมาดีนะแล้วก็เพราะว่าเฮาเคย อ่าสั่งนะเพิ่นได้อ้ายนี่ก็ไม้มีสังกะสอกสังกะสีมีเบิดเด้นะเพิ่น
เพิ่นก็ แม่นๆเพิ่นว่ามีเบิดทุกอย่าง
อ่ามันง่ายแล้วล่ะบัดนี้บ่ยากปานใดดอก เพราะซั่นก็ใจปะไว้ก่อนไปได้ไดอันอันนี้เนาะหรือว่าห้อยไว้หัวก่อนมามาให้จับกล้องให้ก่อนหรือว่าได้อยู่บ่ได้บ่
จับได้อยู่ ได้ได้
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า ซื้อเหล็กกระปูมาอ่าเหล็กกระปูบ่พอเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยังบ่พอหลายบ่
เพิ่นว่าเอามาอีกแก๊สหนึ่งโลดว่าซั่น
อืม
อ่าเอาพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดทั้งบ่ต้าเองก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ อ่าคือ อ่าเงินของแม่พรเนาะบ่ต้าก็ได้แตกไป สองพัน แล้วพี่น้องเนาะ มื้อนั้นก็ อ่าไปซื้อไม้มาเพิ่มอ่า หนึ่งพัน บาทเนาะแต่ว่าบ่ทันเบิดพี่น้องเนาะบ่ต้าก็แตกไปอีกมื้อนี้ หนึ่งพัน ซื้อเล็กตะปูพี่น้องเอ้ยแล้วก็ อ่ามาแต่ละเทื่อก็ซื้อ อ่าเป็นเอ็มดอกเอ็มร้อยมาต้อนมาหยังอ่าทั้งไอ้ช่างเพิ่นนำพี่น้องเนาะพอแล้วก็สมทบกัน แต่ว่าเออเล็กกระปุ่มเล็กกระปูหยังมันพอแล้วแล้วก็ อ่าบ่ต้าก็สิถามเบิ่งราคาแฮราคาทรายเนาะถ้าว่ามันพอหรือว่าถ้ามันบ่พอหรือว่าถ้า อ่าเงินในจำนวนนั้นเนาะเฮาซื้อมายิบมาย่อยน้ำนี่เบิดแล้วก็แม่น อ่าแล้วไปเนาะพี่น้องเนาะอืมแต่ว่าเบิดไปแล้ว อ่าแตกไปแล้วเนาะเป็นเงินกีบ สองพัน บาทแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะนี่แหละ อ่า ได้ได้กระปูซิป
สบายดีแล้วบ่
ฮะ คอยนี้เอาแล้วเนาะแต่เขาปกติว่าไปลายแล้วลืมบ่
อืม
โอ
อ่าสบายหรือ้ยังเลย
สบายดีแล้วล่ะว่าแล้ว
เนาะเอ้ยลืมพี่น้องเอ้ย
<laughs> เอาเอาจ้ะโดยเนาะสบายดีเทื่อนึงอันนี้น้องแววตาคุ้มเลย <laughs> สบายดีแล้วบ่เพิ่นว่าโยสบายดีแล้วว่ะ
เพื่อนไปเลยอ่ะ
แม่นแม่นเพราะว่า อ่ายังอีกหลายอยู่ดอกพี่น้องเนาะเล็กกระปุ่มเล็กปูเฮายังสิใช้นี่เพราะว่า สิตอกอ่าตัวไม้อันขวงโค้งสังกะสีอันเด้
อืม
อ่า ยังสิได้ตอกหลายอยู่พี่น้องเนาะได้เฮ็ดหลายแนวอยู่ อ่าตะ อ๋อ
หนักเติบเลยเนาะ
อันนี้เจ้าสิเอาให้สร้างเพิ่นอันนี้เหรอ
แม่น
เออเออเอามาเออของเจ้าก่อนบ่าวเวียดก็ให้เด้อเด้ เนาะ
เพราะว่าหลายมื้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังบ่แล้ว
โอ้ยังหน่อยคาบแรงอีกเนาะ
แม่นคาบแลงอีกจั่งให้เพิ่นอีกก็ได้กินเล็กน้อยไปนี่แล้วเฮ็ดได้ซะ
อ่า
<laughs> พอมีแรง
ข่อยว่าอยู่บ่ฮอดดอกโอ้นี่บ่อัน
สิแล้ว
บล็อกอันนักในเสียงมาวานนี่เนาะ โอ้ดีดีดีพี่น้องเอ้ย
โอ้บล็อกเนาะพันก้อน
พันก้อนก้อนหนึ่งสี่พัน
โอ้
ก้อนหนึ่งสี่พัน
แบบนึงแน่
การแสดงก็สี่ล้านบ่น้องเวตา
จังว่า
เนาะน่าสิเป็นติก้อนหนึ่งสี่พัน อ่าแล้วก็สี่พันก้อน อันนี้
หนึ่งพันเหรอ
สี่พันนี่น่าสิบห้านี่
อืม
ตึเผลอฮอดบ่เผลอบ่ฮอดบ่เผลอน่าสิบสองนี่
พุ่นน่ะสิบห้าเจ้าพุ่น
เนาะ เอ
ตัวนี้มันน้อยกว่าบล็อกบ่ซ้ำกัน
อเป็นยังไง แต่เคยเคยเห็นอยู่แต่ว่าเพิ่นสร้างมานี่นะ อืม
บล็อกบ่เท่ากัน
พันก้อนเนาะอาจจะบ่พอหรือว่าหน่อยนึง
เผื่อเพิ่นแล้วเนาะ
โอ้ ยพอดีแล้วพอดีแล้วนี่ โอ้พากันเฮ็ดจังได๋นะกินชมบ่ โดยโดยสบายดีสบายดี อ่าก็ยังคือนางแต้มนางขีดนางขวดอยู่ อ่ะรางวัลสร้าง มอบให้แก๊สนะ
เอาไปบายเพิ่นช่างเลย ยายเพิ่นเหลือได้
เป็นได้ไม่ต่อขอกลาเฮาเป็นแต่พ่ออยู่บ่ อื
ยายยาย
มโดยโดย เอาอย่าใช้เบิ้งเนาะแต่มันบ่พอจึงใดเฮาก็ยัง ว่ากันอีก แล้วแบบอ่าคือ อ่าห้องมันกว้างมันห้อมสิก็บ่มีปัญหาหยังที่บัดหำมงนี่
บ่
บ่มีเนาะโอเคกั้นใจอยู่ ยันเขาไอ้ช่างเพิ่นจักว่า อ่าสิจมเมื่อยว่ายันบ่ลงหลอกลงร้อนอหยังมันจักว่า
บ่ลง
เพราะว่าเฮาเคิงเอาหลังคาพุ่นเนาะ อ่า เพราะว่า
ไอ้ทางนี้เฮ็ดหยังบัดนี้
เพราะเห็น เอฟ ซี เพิ่นมิ่นมาโอ้ยฉันยันบ่ลงร้อน
ทำมันได้มองต่อใหม่ก็ต่อ
โอ้ตัวนั้นบ่
ต่อนั่นแหละต่อจริงวะ
ใครดอกบัดนี้ได้ยินไอ้ช่างเพิ่นว่าบ่มีปัญหาหยังดอกเพิ่นนะมาขอบใจน้องแล้วตา อ่า
เรื่องอ่ามุงหลังคาบ่ว่าตา
โอ้ยสมมาข้อมา สมมาข้อมาต้อนอีกเลยแม่นแม่น
เอ่อคุณแม่นี่ถ้าเพิ่งอยู่เทิงพุ่นละบัดนี้เนาะ
เออเอา อืม
อ่าไล่เรื่องตัวนั้นตัวนี้ซ้ำกันก็ได้เบิดละ
ถือว่าอันนี้มันนี่ไม้ไม้นี่แมตรหนึ่งอยู่เนาะไม้นี่เนาะแต่ว่าบัดเฮาบากลงอีกเนาะ บากลงอีกเออไม้อันตั้งหน้าเอานี่นะ
ใช้ชาวดังอะไร
แล้วก็
อ่าเสาดัง
ยาวลงมาอีก ไอ้ที่
เม็ดเม็ดหนึ่งหรือแปดสิบวะจะตัด
เม็ดหนึ่ง
เม็ดหนึ่ง
แมตรหนึ่ง
บัดนี้บากลงอยู่วางแปดสิบเนาะ
เออพอดีแล้วนี่พอดีแล้ว
บ่แล้วเม็ดหนึ่งไหลลงมา
ได้ได้บ่แปดสิบ อ่า
เม็ดไหลเม็ดแล้วไหลแต่ตั้งไป
อ
เออ
คันืว่า
ม
ตั้งหัวเสาเลย
คันว่า คันว่าเอาแปดสิบลงมาเลยสิยัวตัวนั้นมันสิยับลงมามันมันหลังมันเลยสิลบ
มัน อ่ามันมันอยากตัว
อ๋อ
สิยัวมันสิกลายกัน
ผู้โพด
มันตุบมันหมอบมันหมอบโพด
พอมัน
หมูโพด
อ๋อ
อัดหนามันสิได้แต่แผ่นเดียว
โดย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 
อ๋อ
คันว่าแปดสิบมาคันยับสิยัวตัวนี้ลงมาแล้วหลังนี่มันสิต่ำบัดนี่
อ๋อ
เพราะว่าเสานี่มันเสมอกันเด้
โดย
อืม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 
คันเสานี่หลุดลงมาเลย ยับลงได้เป็ด
โอ
มันมั้นมีเสาสูงเสาต่ำนะว่า
อ่าอ่า
เนี่ยได้ได้เฮือนลำแบบตอนนั้น
เด้แบบหลังนา
ได้เรื่องได้
แบบตอนนั้นแล้วมัน
นี่
เอ่อ
อ่าชุ
มันต่ำไว้แล้วตอนนั้น
อันชุมชุมไอ้ช่างคิดคิดคิดแบบมันออกอยู่บ่ไปซะ
แม่นแล้วมัน แบบนะ
อ่า
เออหลังมันสิลงมาวันนี้แหละนะ
อ่า
ตัวนั้นหลังตัว
แต่แต่ว่าเฮือนนี่มันโมเดิร์นแม่นบ่
โมเดิร์น
โมเดิร์น
บ
บ่แม่นบ่โมเดิร์น
่
ตัวนั้นมันสิหลังวันนี้
อ่า
หลังหลังกลาง
ถ้าว่า
เออหลังธรรมดาหลังนั้น
เออ ทางน้ำสิลงมาวันนี้บัดนี้
เออ
เบิ่ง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 สิเอาให้เบิ่ง
มีแบบเดียวบ่ตา
โอ้มีแบบอะไรมีแบบ
หรือว่าสิเฮ็ดหลังรุดก็ได้หลังรุดแบบเพื่อนเฮา
อืม
โดย
ตัวนั้น
อ่ามื้อนี้
ตัวนาเนี่ย
เออ
มื้อนี้นี่กะ
เออลง
หลังรุด
กะแล้ว
ชนกัน
เออหลังรุดชนกันนะ
บ่อ้ายไม่ใช้ไม้เปไม้หยังมันนี่
เออชนกัน
เออมีเฮ็ดแบบหลังรุดก็ได้
อ้าวเนาะโดยสบายดีชาวต้า
โดยสบายดี
โดยโดยโดย
ล้างมะกอก
โอ้ลำข้อเพิ่นว่า
หลักจะบอกแม่นหลัก
เนาะหลักยัง
บ่แม่นรักแน่
เออ
บอกอยู่
น่ะเนาะ
มันหลักแล้วนะ
<laughs>
หลักเขาไปบอกได้
เออพี่น้อง
นี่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 
คือคือใช้ไม้เปมัน
อ่ามันสิสไตล์สิเพื่อนนะ
นี่แม่นของมัน
อ่า
เออหลังชน
เออรุดวัน
อืมหลัง
กันไปนะ
อ่า
หลังรุดหลังรุด
เออคันว่าลงวันนี้ก็ได้รุดก็ได้
หน้าลาง ได้ชุมเจ้าก็เฮ็ดได้เนาะสิเนาะ
อืม
ได้
อ่านี่นี่เพิ่น
แบบเพื่อนโตเขาน่ะอืม
เออของเราหลังชน
โอ้ไปเพื่อนทางเลย
เพื่อนช่าง
นั่นพี่น้อง
โอ้โห
นี่แบบบ้านน้องมูได้
เฮงเชี่ยวชาญนะเนาะเอาแบบเพื่อนเราเลยนี่
โอ้ยโอ้แต่มอมอยู่ บ่โดนดอกอาจสิมีข่าวดีไว้ไว้นี่แหละ
เออชนกันมัน
เห็นถามไม่ถามตอกมาเด้อเด
มันก็งามอยู่ด้วยนั่นนะ
เออมันมีรุด
้
งามอยู่เ
มี
อืม
พราะว่า
รุดลงมาหรือว่าสิเอาแบบนี้แบบนี้มันบ่งามกระเถิบ
รถเดิน
บ่งาม
ลงมาวันนี้
เออบ่งาม
เออชนแล้วมันงาม
แม่นแม่นเพิ่นเพิ่นว่า
เออ
เฮ็ดหลังซ่อนหลัง
ถ้าว่าอ่า อันนี้คือสมมุติอะนะสมมุติว่ามีเนาะสมมุติว่ามีเข้ามากะ สิต่อชุบอ้ายเลยนี่แหละเพิ่นว่านะ เอฟซี
เอา
เพิ่นว่า
อยู่ในหนึ่งในหันมีเสาหนึ่งผิด
เอ้า
เอาแล้ว
อันนี้ดิ
โอ้ห่วยห่วยบ้าเขาในเห็น
เสาเสาเจผู้เท่าที่สองผู้
โอ้ยบ่าเข้าใน
บ่อ้าย
แม่นนำมาเราเช้าที่สองหมด้
โอ
เสานั้นผิด
แสดงว่าต้องได้แก้แล้วตัวเนาะ
ห่วยบ้าเขาใน
แก ผิดผิดแต่เขาถอกมาพุ่น
อ๋อ
เออ
แม่นแม่นนะพี่น้องเนาะเบิ่งว่าสิซุ่มให้เบิ่ง
อืมเขาถอกมาผิดแต่ปั่นตั้ง มันผิดหน้าผิดหน้าหนึ่ง
นั่น อ่าซุ่มอื่นอ่าสาวอื่นอวยอวยออกมานอกเนาะเพิ่นอวยเข้าในนั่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 น โอ้
ช่างเนี่ยเขามันตาดีช่าง
บ่
โอ้ย
อ่า
บ่บ่เห็นอยู่แต่ว่าแบบเพื่อนเพิ่นเฮ็ดแบบใดเนาะนะมาแต่เก่าอะนะ
ธรรมดาใช่เนาะ ใช้ใช้ตะนุ่มไปใช่ก่อน
บ่ได้ครับเห็นเห็นเห็นเช้านะเด้ว่าเขาผิดหวัง
บ่อืมพักผ่อนกำลังพักผ่อนนี่
เอ่อโดย
โอ้ก็แนมหาใช้ชาวผิดบ่เด้ว่านำชาวที่ช่องบ่ว่าโทษตายตัว
อืม ตาดีขนาดเนาะ
โอ้เห็นไวเนี่ยตัว
ว่าในสร้างเนาะว่าแล้วคืออ่าผู้มักหาก้านนกก้านหนูนะ
อืมโอ้ฝ่ายการซัดนั่น
กลุ่มนี้มีรถว่าซั่น
อ่าพานเด้
อืม
ผ่านป่าเนาะ
แม่
อ๋อแต่ว่าใช้นี่แล้วนี่คือใช้ไม้แปรแม่นบ่บัดนี้
โอ้
อ๋อ
บ่ได้บ่ได้ขึ้นมาวานคิดน้อยคิดใหญ่อยู่โอ้ยว่าสร้างเพิ่นสิเว้าเลยเนาะว่างานให้แล้วบัดบ่ขึ้นไปเบิ่ง
ยากอยู่เด้เนาะ
รถมีปัญหาเมื่อวานนี่นะ
ว่านี่ได้
โอ้ยดีแต่บริษัทลงคลอง
โอ้
มันจีก อ่าบอลจับก้าน power มันจีก เบิดลาดปลายพี่น้อง
แป๊บเดียวเลยเนาะ
โอ้ยว่า
ไอ้นุ่มบ่ได้น้องคลองเนาะ อย่าน้องคลอง
โอ้บังคับพวงบ่ได้บ่ได้ก็เตือเงิงคือว่าแหล้ว อืม
เออแม่คุมกับมาคอฮะน่าเลย
แต่ไม่นี่คือ คือคือคือต้องได้ใส่เบิ่งก่อนเนาะ น่าน่าว่าคือเชียงสิพออยู่ดอก เพราะว่าแนมเบิ่งก็คือว่า สิแล้วเลยนะมันนี่มันก็ยังทอไม้สังกะสีมันซื่อแล้วว่าบัดนี้
เขาย้ายแปรครับกับเช่นนี้เช่นคางนี่
กับเส้นทาง
เช่นโตอัดนี่เลยตัวปี
อืม โดย
มันก็ไม่สั่นเนาะ
ตัวไม่ชันเนาะ
แต่ก็คืออันสมมุติว่า มุงสังกะสีกันบ่จังใส่แป้นแป้นลมเจ้าว่าหรือบ่ไปได้
บ่ใส่เป็นลมก่อนมัน
ใส่ก่อนบ่
แม่นแหละ
อืม และและและจังซั่นแหละชุมเจ้าเฮ็ดชุมเจ้าเฮ็ดตัวนี้แล้วแหละไล่ให้เฮาเลยเด้อ เป็นตับหนึ่งมันสิมีอยู่สาม
ใช่ใช่ไหม
สาม สี่แผ่นเนาะ สี่อืม
เป็นลมบ่
โอ้และและและให้ชุมเจ้าไล่ไล่ให้เลยสินะ เอาเพราะว่าน้อยๆมัน มันบ่ต่อเนื่องหันนะ มีแต่ว่าเออก็ชุมเจ้าเฮ็ดแล้วแล้วก็ไล่ไปชื่อเลย
ยันยันได้โจะเนาะ
สั่งกระสอบสังกะสีคือกันแต่ว่าจุมเจ้าว่าโอ้มันแล้วแล้วก็พอไล่นี่ก็ ไล่จวดได้แล้วละ
นะยันเราใช้ไม่เป็นแล้วอันฟังนี่นี่ก็ยันจวดเลยนะเบิ่งนี่
แปล รายได้นะใส่ใส่แปลรายได้นะ
โดย
มืออื่นนะมืออื่นนะ ว่าอยู่สร้างว่าถ่อมตนไว้ชื่อนะ
เอาอ้ายเราคันสิเว้าไว้ก่อนเพิ่นยันบ่แล้ว
บ่ขนาดนั้นนะว่านะว่า เฮ็ดคือบ่เก่งชื่อสร้างนี่ อืม
ช่างใหญ่เพิ่นนึงครับอ่ากำลังอ่าอันนี้อ่ากำลังอ่าออกแต่จำศีล
บ่ โอ้ยเผาแต่เมียเนาะตะนุ่มนี่
เหมือนยางของผู้ใดฉันนั่น
ยางคงคอยชื่อมาใช่
เอ
อื
อโดย
ม เอา
เอาเริ่มลงไม้ลงมือแล้ว
ตัวนี้จ้ำกินบัดตัวนี้ไปแก้ทิมนี่
อืม
แล้วแต่เจ้าดอก
โอ้ยเนาะเออเลอแฮงเลย
เขาเช่นแล้วคอยเบิ่งข้างแล้ว
โดยโดยสบายดีตาน้อง โดยโดยโอ้ยอยู่เพ่อยู่เพ่ สิ่งเท่เนาะ
ใส่เครียดเพื่อกระโดดนี่แท้ ทิ้งเหยียบโลกได้ป่ะ
มันยังระบาดนี่ โอ้ย
ทางทั้งนั้นก็ฮอดแนวไหมน้อยเดียว
เฮ็ดได้หลายเติบได้เนาะ
เพราะว่าคลิปลงไปมันโหลดเนาะผู้ใดก็มิ่นว่า มีปัญหาแน่นอนเฮือนหลังนี่มีปัญหาแน่นอนว่าซั่น
ตัวนี้บ่
เออบัดยามมุงหลังกะสีทะแนมเด้อช่างสิปวดหัวเพิ่นว่า
แม่นอยู่ เอฟ ซี เพิ่นก็เม่นมาหลายอยู่ทาง
อ่า
มิ่นมิ่นมาหลายอยู่แต่ว่าเพิ่นลืมคิดว่าบัตรนั้นนั่นโค้งหลังคาบัตรอ้ายเพิ่นใช้ไม่แปรก็ต้องเฮาก็ต้องได้ขึงอยู่แล้ว
ช่องสาวเวียวเรื่องอืม อ๋อเนาะเอ้าสบายดีเด้อเด้อ
เว้าน้ำผู้บ่เป็นช่างคือบ่ต้าห่วยเนาะเห็นเพิ่นมิ่นมานั่นน่ะโอ้ยเจ็บหัวประสาท
มันตึกเนาะ ข่อยได้ยินอ้ายแล้วข่อยก็พอเข้าใจอยู่เราว่าบ่ผิดโอ้ว่าแม่นแล้วว่าอยู่เทิงต้องได้ขึงอีกว่ะ เอ่อหลังมันเราก็ต้องได้ขึงได้อันนี้มันอีกเด้
อื ม
ต่อ
อายุเถอะเนาะ อ่าบัดมากินน้ำแล้วบัดไปเชียวเขาเนาะ อืม
ว่าพ่อนเราจนแค้นมาเคาะ
อืมอืม
กินเป็นหมูดองเนาะยันดอง
อืมมาเลยตัวนุ่มมา
โอ้ยแผนเจ้าของอยากก็ว่าแน่
เออมาอยากก็บ่ให้ดอก โอ้เออเดี๋ยวว่าขอไม้นั่นเนาะ
โอ้นี่บ่ของฝากกันทางช่าง
อ่านั่นแหละของขวัญของช่างนั่น
อ่าของขวัญเนาะ
เลย
อ่ะสบายดีเด้อเนาะสบายดี
เลย ขวัญช่างแล้วนะ ใช้จะเพิ่นได้เติมหรือบ่ให้เพิ่นปั่นกันเติมแล้วแหละฮะ
ยังได้เติมแล้วสิให้เอาบ่นุ่มปั่นสร้างแล้วก็เป็นทั้งเมีย
ใจเด้อ
เลย
เจ้าของนำได้
ของชาวต้าอะไรเบิ่งนี่น้ำมันขึ้นเนาะ
อ่าไปย้ายช่างก่อน
แม่นของชาวต้าน้ำ
อ่า
ย้ายช่างก่อน
เอาเอาไปยายเพิ่นก่อน
แม่น พอมีแฮงเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย เย็นๆแหน่จักหน่อย
อ่า ถามก่อน มุงหลังคานี่ ตะนุ่มมักใส่น็อตหรือมักลิกระปู
แม่นๆก็ต้องถามเลยเนาะ
มันมีสองตัวเลือกได้
เล็กตะปูเนาะ
น็อตนี่ก็คือน็อตนี่คือน้องป๋า หันตืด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 
อืมเดี๋ยวก่อนให้อันนี้ไปให้ช่างก่อน
ลองคิดก่อนบ่เอาแล้วเดี๋ยวค่อยสิถามเมีย
ทางทางไอ้ช่างว่าจังใด
ไปว่าน็อตไปว่า
อ่าน็อตแบบ
เนาะมันแน่นกว่าใดเนาะ
น็อตกับน็อต
เพราะว่ามันมันมันก็บ่ได้หันยากอย่างพบลึกนะ
เอาช่าง
กูถ้าเขาตอกลงไปมัน มี ต้อง
พอได้เติม
ไม้มันตอกไปลง
เอากรรมกร
โอ้
มัน
ขอบใจขอบใจ
ง่าย
โดยโดย
กูเขาคันเขาตอกคันว่ามันแบบ
เนาะอยู่ของน้ำกู
เพิ่นกำลัง นั่นได้ไหน
เพียงข้างมันจีน
โอ้ วันนั้นมันลงตรงเลยเนาะเออเออจังซั่นเดี๋ยวจะเอาน็อตแล้วจ้ะ อ่าจะเอาน็อต ให้สร้างเพิ่นว่าเอาน็อตเนาะพี่น้องเนาะ อ่า
น้องมาหลินน้ำ
เพราะว่า เพิ่นสิมีทองตัวเลือก
โอ้ยิ้มผู้เดียวนี่วะ
เออ
เหล็กกระปูกับน็อต
ยิ้มผู้เดียวโอ้ยน้องต้นกล้านี่น้องมังกร
ทางห้านสังกะสีเพิ่นซาเห็นเฮือนน้องนง
น้องมังกรเพิ่นอยากหยอกเนาะอย่างนี้เริ่ม
เพิ่นเอามา ระหว่างสังกะสีกับน็อตนี้สิเลือกตัวใดเนาะเลือกตัวใดก็เอาตัวใดตัว
อ่ะแม่ครัว
แม่ครัว
หนึ่งสินะ
เลยเลย
เดี๋ยวขอบใจคอย
น้องน้องหลายคนมากเลย
มาได้กินเบิดป้าได้
กินรถแล้วมดแล้วก็มด
โย
เออมาเม็ดเม็ดกันแล้ว
ก็สอบทางเลยเนาะ เพื่อที่เอ่อได้เอาสองฟังมันง่าย คันเพิ่นได้ไฟฟ้านี่จวดกว่านี้นะ
เป็นปูนเป็นหยังเด้สะตะนุ่มมีข่าวดีอยู่จักแล้วนี่
ยังนะ
ยังบ่
ยัง
มีทบอกบ่
แม่น
ยากดีเนาะเพื่อสิฮอนแอวแล้วอ่ะ
อืม
อันหนึงพี่น้องเอ้ย
เอามีบล็อกแล้วก็
ตัดเพื่อสิปาดแล้ว
ก่อนสิก่อก็มันต้องมีวงกบบาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ หลักๆกับวงกบอันแล้วบาดนี้วงกบปูนแต่ก็ค่าสร้าง ก่อนเฮาสิจ้างเพิ่น ก็เพิ่นตั้งหยังมันต้องค่าสร้างอีกเนาะยังหลายแนวอยู่พี่น้องเอ้ย ถือว่าหลายๆคนเนาะหรือว่าหลายๆทางช่วยกันเนาะคนละไม้คนละมือยังดีเนาะพี่น้อง
แล้วมาว่าหนึ่งงองเลย
งงแล้วบ่
อ่า
ปาดลงเอาผ้าผ้าปวกบ่ได้บ่ให้
ปกติมัน
บ่เที่ยงติ
ได้แจ้งล่วงหน้า
อืมโยบางอย่างก็เซอร์ไพรส์เดี๋ยวบ่เนาะ
เราก็จินมาบ่ทันเรา
อืม
เพิ่นมาก่อนเรา
ข่อยก็อยากเชื่อไพ่เจ้าอยู่จากมือนี่ สิเอาไปดำหน้าซอยได้ แต่น้อมเสื้อผ้ามื้อนี้มาเอาไปดำหน้าซอย
อืม
ได้รถนะแปลงได้แล้ว
บ่ได้
ยังอยู่
ยัง
เท่าไรก็ก่อนภัยนะ
มันบ่ได้เกี่ยวก้อนไผนะ
เป็นหยังจะไป
เกี่ยวกับว่าไง
เจ้าก็ให้ช่างเพิ่นเบิ้งล่ะ ว่ามัน
เฮายู่แล้วมันติด
โอ้โหงูงูตะน้องโอ้ โอ้ย
ของจริงของแท้
งู โอ้ เออไปนี่มีนะลุง
มาหาลูกหาเต้าได้
พูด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 
ไม่ใช่นั่น
ไปไป
เออไปไปฉันอ๋ออ๋อโอ้ โอ้ตาย ไป เอาขึ้นเตียง
ขึ้นเตียงวะ
ว้าว เขารถ
โอ้ย
เยอะเพิ่นเพิ่นอยากตายแล้วเนาะเพิ่นยังเข้ามาอยู่
โอ้ยเห็นไหมโชคเห็นละปล่อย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 
เออตั้งแต่ไล่ไปไล่ไป
มาอีกเลย
ไล่ไปไม่ต้องตีไม่ต้องขาเพื่อนนี้
เออไล่ไปไล่ไป
ไล่ไป
ไป
ป้าหมอแต่หันหลังใช่โอ้ผลอิ่มได้ฮะน่ะไอเล่อยู่
กินเกียนได้เหรอเนาะ
อืม
ไม่รักกินไข่มานุ่มไปจ้ะ
โอ้ยเนาะหมอแต่นางปีนหลังรถโผล่เฟร่มา
โอ้เขาเอื้อนแล้ว
ยังอยากเข้าเฮือนอยู่เนาะยังบ่อยากหนีแต่เฮือนอยู่
เพิ่นหากินที่เกียด
เฮ้ยเปิดไม้โชคได้หัน
เออโอเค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 
พอแล้วพอแล้ว
ไปพูดไปพูดแล้ว
โอ้ยเนาะ
เปิดไม้โชคให้
โดสบายดีเอ้ย
เจ้าออกแต่รถนั่น
เอา
เอาแล้ว
อย่าเห็นงูผู้นี้มาคุบต่อ
เบิ่นข้าวดีทับเอวเพิ่นบ่จัก
เอาดิทับแมว
เนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แม่นะเอ้ยจ้าแม่นะไปอยากบอกน้องบอกนงนี่ อ่าคือได้ยินข่าวว่าสิอ้อมสิแอมว่าซั่น แม่นหลีบ่
มาจันมาแจ้งข่าวดีเพิ่นเด้มัน
อ่าไก่กาออกบ่ได้แล้วบาดนี้เนาะ <laughs> ฮะ บินขึ้นบ่ ยากดอกบินขึ้นก็ใช้ตะนางเพิ่ม ยากกว่าซั่น ยากดอก
โอ้ยกินชมน้ำมานุ่มก่อนโอ้ย
บ่คักข่อยนะบ่คักอย่างนึงอย่างนี้
เป็นได้ไหนปลาแดก
บ่เด็ก
แม่นนี่ไปเอาเจียวผงได้ป่ะไอ้นุ่ม อยากขอเจียว
เดี๋ยวผม
บ่บ่บ่เฮ็ดเฮ็ดดอกนี่แหละแต่ว่า ข่อยน่ะ บ่มักปานใดปลาแดก
แบบคนคันขี้กากนะ
แม่น
มันเจ้าเป็นขี้กากบ่
มันแม่นคัน
ข่อยกับข่อยนะคันตาข่อยนะ
อืม พอแล้วเจ้าจังบ่มักเนาะ
อืมฮะเป็นไปได้ก็เจียวผงให้ก็ดีอยู่เนาะก็
อืม
บ่แม่นว่าใช่ดอกนะคันคิดเห็นก็แล้วแต่
โอ้ยใส่โลดก็ได้ค่ะ
ตำ ตำเจ้าผงให้เพิ่นนะ
นะครับคันว่าซำนี้ก็อาจสิรู้สึกอยู่คนน่ะ
จะใส่ไผ
<laughs>
อ่า
อืม
ว้าวจะจ้อแล้ว
อิ่มเลย
อิ่มเลย
อืม
กินผู้เดียวก็บ่แซ่บดอกนั่นก็
ก็ก็อิ่มเลย
อิ่มแล้ว
อ่าโทษขึ้นเพิ่มมาได้นี่
มื้อนี้อันมื้อนี้มีไผมาแล้วจ้ะ
บ่มี
เอา
เอ้าหมอตะ
ดับนาบ่เนาะไผกันเนาะ
จังว่า
เอาเอากินกินมามาขอได้ไหมนะ เบิ่งมึงแน่เปิ้นบืนจะแซวล่ะ อืม โอ้ยเนาะ นางอ้วยหลังใช่อยู่บดงูผู้ผู้เว่มาพี่น้องเอ้ย ตกมุกตกใจเบิด อ่าดู เอาเอาจังใดครับ เอาพี่น้องเนาะกล้องก็คือเป็นจังซี่นี่ ฮักตุยรถนี่ โอ้ย อ่าเถอะ บ่ฮอดแปดมื้อคือเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นนะบ่ตาว่ามื้ออื่นยายแปรยังมันแล้วกันเรียบร้อยนะ มื้อนี้นี่คือเพิ่นอันนี้เพิ่นเอิ้นดังบ่ เอออันอันอันใช้ดังมันล่ะว่าชิมเจ้าใช้เดี๋ยวนี้โอ้ มื้อนี้ถือว่าใส่ขอบดังเนาะหลังใส่ดังมันพี่น้องเอ้ย เอาคือว่าอะไรเนาะจังใดก็ เอาไว้ติดตามรับชมเนาะในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ หากว่าเนาะเว้าผิดพลาดประการใดเนาะเว้าบ่ม่วนนวลหูจังใดก็ ทางบ่าวต้าเองก็ กราบขอโทษขออภัยน้ำลายหลายเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเรื่อง อ่ามุงหลังคุมหลังคานี่บ่มีปัญหาอย่างเด้อเพิ่นว่าทางไอ้ช่างเพิ่นว่าเนาะเพราะว่าปัญหาทั้งลุมแต่ทั้งเทิงนี่เฮาเคิงหลังคาเอาก็บ่มีปัญหาหยังดอกเพิ่นว่าเขาล็อกเขาร้อนคือเก่าเพิ่นว่า เอากะขอบมุกขอบใจละลายเนาะที่เม่นแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกันเข้ามาพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะก็ถือว่า ขอให้ราบรื่นตลอดไปพี่น้องเอ้ยแล้วก็หากว่าเนาะผู้รักผู้ใหญ่ท่านใดอยากให้ทางบ่าวต้าเป็นสะพานบุญให้ก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะหรือว่าคำเว้าคำจาใดเว้าบ่ม่วนนวลหูก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยถูกใจแน่บ่ถูกใจนำก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะคือบ่าวต้าเว้าแนวกินก็ขึ้นอยู่กับผู้มักเด้อว่าซั่นทำความบ่มักนี่ห้อยแซ่บซำใดก็ว่าบ่แซ่บได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย